นี่นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราเช็คนะฮะ เห็นว่า ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะ TawanReview สวัสดีครับ เคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ สมมุติเราเร่ง มอเตอร์เนี่ยนะครับ เราเร่งคันเร่งตัว throttle แล้วดูที่มอเตอร์นี่นะครับ เร่งแล้วเป็นแบบนี้ไม่ไปเนี่ยนะฮะ ลองปั่นดู พอเร่ง ปัญหาแบบนี้นะครับ อย่าฝืนเล่นต่อนะครับ เพราะว่าถ้าทำแบบนี้ต่อไปเนี่ย ตัวที่พังก็คือตัว speed นะครับ จะไหม้ ทีนี้มาดูวิธีแก้ไขปัญหาครับ ไม่ยาก ถอดแบตเตอรี่ออกก่อน แล้วเราก็มาดูที่ตัว มอเตอร์นะครับ ในการต่อสายนะครับ มันจะมีตัวที่เกี่ยวข้องก็คือตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เนี่ยจะมีสายมา3เส้น คือเส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3 วิ่งมาเชื่อมกันด้วย banana นะครับ แล้วก็วิ่งมาที่ตัว speed control ปัญหาเนี่ยจะเกิดจากระยะทางระหว่างมอเตอร์เนี่ยวิ่งมาที่ speed control นะครับ เราจะต้องเช็คสายก่อนเลยนะครับ สายที่1นี่นะครับ เราจับตรง banana ซ้ายขวานะครับ จับแล้วดึงออกแยกออกจากกันนะครับ อันเนี้ยต่อไปปกติ แล้วเราก็ลองจับที่ตัวนี้ที่ตัว banana แล้วจับที่สายดึงดูนะฮะ ดึงตรงนี้ไปตรงนี้ ดึงตรงนี้มาตรงนี้ เหมือนชักเขย่อดู มีปัญหาอะไรไหม นะ ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ เสร็จแล้วเรามาจับตัวนี้ดูนะครับ จับสายตรงนี้ แล้วลองดึง แน่นหนาดีใช้ได้ อันนี้ไม่มีปัญหา มาดู เส้นที่2นะครับ สีเหลืองนี่นะครับ เราจับ banana ตัวนี้ ดึงออก นะครับ แล้วจับตรงนี้ก่อน จับ banana ตัวนี้นะครับ จับสายดึงออก ลองดึงแน่นดีใช้ได้ แล้วก็มาจับที่หัว banana ตัวนี้นะครับ แล้วจับ ตรงสายนี้แล้วลองดึงดู แน่นดีนะครับ มาดูสายสุดท้ายนะครับ จับที่ตัว banana แล้วดึง แล้วก็มาตรงนี้นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ จับนี่ดึงนี่ แน่นดี แล้วก็นี่นะครับ จับที่หัว banana จับที่สายแดงลองดึง นี่ไง เจอแล้วนี่นะครับ ปัญหาเกิดจากสายขาดตัวนี้แค่นี้เอง พอเราเจอปัญหานี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้กันครับว่าทำยังไง ตอนนี้นะครับเราก็ ทำการเชื่อมเสร็จแล้วเทสเนี่ย จะเห็นว่า ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะ โอเค แค่นี้นะครับก็สามารถซ่อมตัวมอเตอร์แล้วก็นำกลับมาใช้ต่อได้ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุกTawanReview สวัสดีครับ